สวัสดีครับ Tamago ครับสำหรับคลิป Yu-Gi-Oh! Master Duel ในวันนี้เนี่ย มันจะเป็นคลิปที่สั้นๆนะเนาะแต่ว่าจะมี replay อันหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนได้ดูเอ่อเรื่องของเรื่องก็คือวันเนี้ยผมก็นั่งเล่น ดี ซี ครับไป เพื่อจะแบบทำ quest เก็บเพชร อะไรนู่นนี่นั่นก็ว่าไปอะเนาะเออแล้วก็ล่าสุดอะไปเจอตาหนึ่งที่ ผมไปเจอ deck ระเบิดตัวเอง <laughs> deck ระเบิดตัวเองอะเนาะที่แบบไม่ได้เจอหน้ามันมา สักพักใหญ่ๆแล้ว แล้วมันเป็นท่าที่ผมไม่เคยเห็นด้วย เออแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจดี ในตานี้เนี่ยผมได้เริ่มหลังเนาะ มือเนี่ยถือว่าดีเลยนะ เออแล้วฝั่งเขาได้เริ่มก่อน กด Chicken Game เนาะจ่าย life point หนึ่งพันเพื่อจั่วหนึ่งใบ แล้วเล่น Chicken Game อีกใบเนาะเพื่อจ่ายหนึ่งพันเพื่อจั่วอีกหนึ่งใบ แล้วเขาก็ปา Engage มาใช่ปะ Engage หยิบเป็น Hornet Drone อืม จากนั้น เขาก็ หมอบห้าแล้วผ่าน ตอนนั้นคือแบบ what the fuck ผมนี่เริ่มเริ่มใจคอไม่ดีแล้วนะ อ่าแต่พอเข้า turn ผม เขาก็พลิกไอ้ใบนี้มา เอ่อ Lucky Punch เอ่อตัวเนี้ยเป็นเวทต่อเนื่องที่บอกว่าหนึ่งครั้งต่อ turn เมื่อฝั่งตรงข้ามเนี่ย monster ของฝั่งตรงข้ามอะเนาะทำการสั่งตี สามารถจะเอ่ยนะทอยเหรียญสามครั้งเออแล้วถ้าเกิดว่าผลมันเป็นหัวสามอันเลยนะเอ่อฝั่งนั้นน่ะฝั่งเขาอ่ะจะได้จั่วการ์ดสามใบ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไอ้เป็นหางสามอันเนี่ยเออไอ้ใบเนี่ยจะโดนทำลาย แล้วถ้าใบเนี่ยที่ face up อ่ะมันโดนทำลายอ่ะเนาะอีกฝั่งจะโดนเอ่อยิง life point หกพันอืมไอคนที่ control การ์ดใบเนี่ยเนาะเออจะโดนยิง life point หกพันแล้ว life point เขาตอนนี้ก็คือหกพันพอดีเลย เออก็คือถ้าเกิดว่าผมเล่นไปแล้วแบบ เล่นไปแล้วทำ Break Sword ขึ้นมา แล้วสามารถยิงมันทิ้งได้เนี่ยผมชนะเลยเนาะเออแล้วทีเนี้ย เขาก็ เอ่อหงายใบนี้มา Fairy Wind เนาะอืมเพิ่งเคยเจอหน้าเออไม่เคยเจอมาก่อนเลย เป็น normal trap อ่าที่บอกว่า ทำลายไอ้ face up spell trap เอ่อเท่าที่เป็นไปได้เอ่อยกเว้นไอ้ตัวการ์ดไปเนี่ยเนาะจากนั้นเนี่ยไอ้ทั้งสองฝั่งน่ะจะโดน damage เท่ากับไอ้จำนวนเอ่อการ์ดที่โดนทำลายด้วยเอฟเฟกต์อันเนี้ยเนาะเอ่อ x สามร้อยก็คือใบละสามร้อยแบบนั้นอืม แล้วตอนนี้มันหงายหน้ากี่ใบก็หนึ่งสองสองใบก็คือโดนฝั่งละหกร้อย แล้วก็หงายมาอีกใบหนึ่ง เป็น Destruction of Destiny เนาะส่งสามใบจาก top deck ลงสุสาน จากนั้นรับ damage หนึ่งพันเอ่อต่อไอ้จำนวน Spell Trap การ์ดที่ถูกส่งลงสุสานด้วยไอ้ ทางเนี่ยนะ เอ่อด้วยเอฟเฟกของมัน แล้วก็ ส่งไป แล้วก็เบิด โดนเก้าร้อย แล้วใบนั้นก็ trigger แล้วก็ ระเบิดตูม คือ ถ้าเป็นอีเวนต์ปกติอะผมพอเข้าใจอยู่นะว่าแบบเออมันสามารถจะ เอามาทำรอบได้แต่ว่าใน ดี ซี ครับมัน เออ อืมมันก็พอทำรอบได้นี่หว่าสำหรับ quest ที่แบบไอ้ปั๊มจำนวนเอ่อการเล่นใน ดี ซี ครับแบบนั้นเนาะเออแต่กับ quest อื่นๆเนี่ยก็อาจจะ อืมไม่ได้อะไรขนาดนั้นยกเว้นในพวก quest Spell Trap เนี่ยเนาะเออแต่ก็เป็น deck ระเบิดตัวเองที่ เออผมเองก็เพิ่งเคยเจอนะไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยเคยเคยเจอมันมาก่อนกันบ้างหรือเปล่าแบบนั้นนะแต่ว่าเออมันมันน่าสนใจดีแต่น่าเสียดายก็คือ ใน ดี ซี ครับมัน ไม่สามารถจะส่อง deck list ได้อะเนาะเออก็เอออยาก อยาก save ว่าเก็บไว้อยู่นะ เออเพราะว่าแบบไอจะได้เอาไปใช้ทำรอบใน อีเวนต์อื่นได้อะไรได้แบบนั้นเนาะ อืมคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ อ่าก็ไอเจอกันคลิปหน้าเนาะอ่าสวัสดีครับ